สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย ท่านผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าวันนี้ผมมาทำอะไรที่นี่ ผมมาตามติดชีวิตของครูคนหนึ่งครับ แต่ว่าเขาไม่ใช่ครูสอนหนังสือนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าผมมาตามติดชีวิตของครูสอนอะไรนั้น ตามผมไปดูกันครับ
สวัสดีครับ พวกผมเป็นนิสิตแพทย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้พวกผมจะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับอาชีพครูสอนบัลเล่ต์นะครับ ก่อนอื่นก็ตอนนี้อยู่กัน อยู่กับพี่
อยู่กับพี่ชื่อฟางค่ะ ชื่อจริงชื่อพัชดาสิริปิตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็ทำงานที่นี่มาประมาณ สิบ ปีแล้วค่ะ
อืมแล้วทำงานนะครับทำงานมากี่ชั่วโมงแล้วครับ
ปกติเนี่ยพี่จะมีสอนประมาณ สี่ ชั่วโมงต่อวัน แต่ว่าจะมีแบบเวลาที่จะต้องมีการเตรียมตัวสอน มีการทบทวนหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านอีกประมาณ สอง ชั่วโมง
แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรที่แบบให้มาเป็นครูสอนบัลเล่ต์ครับ
ก็คือพี่เนี่ยเรียนบัลเล่ต์มาตั้งแต่อายุประมาณ เก้า ขวบ ตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็จะมีครูสอนบัลเล่ต์อยู่ท่านหนึ่งที่สอนพี่ตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาเขาแบบเขาดูดีเขาดูสวยมาก แล้วก็เขาดูเป็นผู้หญิงทำงานเก่ง เราก็แบบเฮ้ยคาดหวังว่าอนาคตเนี่ยเราอยากเรียนบัลเล่ต์มาก เราอยากเป็นครูสอนบัลเล่ต์มาก
แล้วนอกจากนี้ครับมีการดูแลตัวเองยังไงครับ
ก็ดูแลตัวเองก็คือ หนึ่งเรื่องกินเรื่องทานอาหารสำคัญมาก เพราะว่าเป็นครูสอนบัลเล่ต์เนี่ยรูปร่างต้องดีถ้ารูปร่างไม่ดีเดี๋ยวเด็กแบบโอ๊ยทำไมเรียนบัลเล่ต์แล้วขาใหญ่ทำไมเรียนบัลเล่ต์แล้วพุงออกไม่ได้
ครับ
ก็คือต้องดูแลเรื่องอาหาร อย่างดี ก็คือรับประทานอะไรที่มีประโยชน์ แล้วก็ต้องรู้ว่าหนึ่งวันเนี่ยพี่จะดูเลยว่าแบบร่างกายคนเราเนี่ยต้องการอะไรเท่าไหร่ คำนวณแคลอรี่ คำนวณแบบโปรตีนที่ต้องรับในแต่ละวันนู่นนี่นั่นทุกอย่างเลย
ต่อไปพวกเราก็อยากให้พี่ฟางช่วยลองสอนพวกเราเต้นบัลเล่ต์ดูหน่อยเพราะว่าพวกเราก็อยากลองเต้นกันมากนิดนึงครับเอาเป็นแบบแค่ basic ได้ครับ
ได้ basic ท่าแรกเลย
พี่ฟางช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าการที่เป็นนักเต้นบัลเล่ต์เนี่ยครับมีอาการบาดเจ็บยังไงบ้างเป็นที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
การเต้นบัลเล่ต์เนี่ยสามารถเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายมากเลยตามข้อต่อของร่างกายต่างๆ อย่างเช่นเข่า ข้อเท้า ข้อเข่า สะโพก เพราะว่ามันจะต้องมีการใช้งานอยู่ตลอดเวลา อย่างเวลาเราขึ้นรองเท้าพอยต์เนี่ย เราก็จะต้องมีการขึ้นไปจากข้อเท้า แล้วก็ใช้หัวเข่าเนี่ยยันพื้นลงไปตึงๆ ซึ่งถ้าเกิดมันเกิดการผิดพลาดปุ๊บ มันจะเกิดการบาดเจ็บที่ข้อเท้าแล้วก็เข่าทันที เพราะว่าเราจะตกลงมาจากพอยต์แล้วก็ลงไปที่พื้น การบาดเจ็บอื่นๆก็อาจจะเกิดจากการใส่รองเท้าอะค่ะ รองเท้าบัลเล่ที่เป็นพอยต์เนี่ย มันจะเป็นหัวเนี่ยมันจะทำจากไม้อัด ทีนี้เวลาใส่ขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีกับรองเท้า ก็อาจจะทำให้เป็นแผลตามข้อตรงข้อนิ้วที่เท้าได้ แล้วก็อาจจะเกิดจากการ ล้มลงมาจากการหมุน เพราะว่ามันจะมีท่าหมุน หมุนเนี่ยคือขึ้นไปหมุนบนขาเดียวเยอะ ทีนี้ถ้าเกิดล้มลงมาเนี่ยเราอาจจะกระแทกก้น ก้นกบ แล้วมันก็อาจจะกระเทือนไปถึงหลังได้ อันนี้ก็อาจเกิดขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
เคยกระดูกหักอะไรอย่างนี้ไหมครับ
พี่ฟังไม่เคยนะ แต่เพื่อนเคย เคยแบบเต้นแล้วก็ลงมาพลิกอย่างเงี้ย
อืม
ข้อเท้าพลิก เสร็จแล้วก็หักเลยต้องใส่เฝือก
อืม อืมแล้วพวกเอ็นร้อยหวายพวกอะไรเงี้ย
เอ็นร้อยหวายเนี่ยมีบางคนในวงการเคยเป็น ก็คือเคยได้ยินมาแต่พี่ฟางยังไม่เคยเป็น ก็คืออาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันแบบเอ็นร้อยหวายฉีกขาดอะไรแบบเนี้ย
ฉีกขาดแบบเต้นเต้นผิดท่าแล้วฉีกขาด
ฉีกขาดเลยก็คือทีนี้ก็เลยเต้นไม่ได้เลยตลอดชีวิต
แล้วมี
ก็คือต้องหยุดเลย เพราะว่ามันฉีกขาดไปแล้วเนี่ยหมอเขาก็จะแนะนำว่ามันอันตราย ในการที่จะกลับมาเต้นหนักๆอีก เคยได้ยินข้อเข่าเสื่อม อันนี้มี
ข้อเข่าเสื่อม
เต้นไปนานๆ เข่าเสื่อมเหมือนน้ำในเข่าค่อยๆแห้งไป แล้วก็พวกเต้นเนี่ยจะเป็นเยอะ เพราะว่ามันจะมีท่ากระโดดเยอะ กระโดดเนี่ยมันต้องลงมาบนเข่าทั้งหมด ทุกอย่างมันจะต้องมาลงที่เข่าที่เข่าที่เข่า
เป็น
ใช้งานมากๆพออายุสักสามสิบสี่สิบก็จะเป็น
แล้วพวกกล้ามเนื้อฉีกอะไรเงี้ยครับ
กล้ามเนื้อฉีก กล้ามเนื้อฉีกก็เป็นไปได้ อาจจะเกิดจากการฉีกขามากเกินไป หรือที่เรียกว่า stretching ถ้าเราทำ stretching มากเกินไปมากเกินความพอดีกล้ามเนื้อก็อาจจะเกิดการฉีกขาดได้ stretching นี่คือเป็นการทำให้ ความสามารถของนักเต้นเนี่ยก้าวไปอีกระดับหนึ่ง สมมุติบางคนอาจจะสามารถกางขาได้ประมาณ เขาเรียกว่า หนึ่งร้อยองศาก็จะต้องขยับขยับให้มันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือเป็นเส้นตรง อันนี้คือความสามารถจากคนเราปกติอาจจะนั่งกางขาได้หนึ่งร้อยองศาไม่เจ็บ แต่นักบัลเล่ต์เนี่ยต้องทำการ stretching คือเพิ่มองศาในการกางขาเนี่ยด้วยด้วยการฝืนธรรมชาตินะ ให้มันกางได้เยอะขึ้นเป็นแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศามันก็อาจจะเจ็บขึ้นมาได้
พี่ฟางมีวิธีป้องกันอาการบาดเจ็บอย่างนี้เหล่านี้ยังไงบ้าง
ก็คือ วิธีป้องกันเนี่ยหนึ่งคือเราต้อง warm up ตัวเองดีๆ คือก่อนเต้นทุกครั้งต้องมา warm ร่างกายอบอุ่นร่างกายเพื่อให้กล้ามเนื้อทุกอย่างมันรู้สึกทุกส่วนแขนตัวขา แล้วก็เวลาเต้นเนี่ยพยายามเช็คที่พื้นห้องก่อนว่าไม่มีตรงไหนลื่นผิดปกติ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเนี่ยพื้นห้องตรงไหนมัน มันมีการลื่นทางบัลเล่ต์มันก็จะมีเขาเรียกมันเปิดเป็นเหมือนสมุนไพรจีนอะที่เรียกว่ายางสนเขาก็จะช่วยทำให้พื้นเนี่ยมันไม่ลื่นพี่ฟังก็จะเอาตรงนั้นไปใส่ตามจุดต่างๆแล้วก็มันก็จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ในระดับหนึ่ง
แล้วเมื่อมีอาการบาดเจ็บเหล่านี้ขึ้นมาแล้วอะครับพี่ฟางมีวิธีแก้ไขหรือวิธีรักษายังไงบ้างครับ
ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บนิดหน่อยแบบเราพอรักษาเองได้เนี่ยเราก็จะมีเราจะกลับไปบ้านไปยืดตัวเองเยอะๆคือไปทำ stretching เยอะๆมันก็จะช่วย แต่ว่าถ้าเกิดบาดเจ็บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนานแล้วเราไม่หายทีนี้พี่ฟังก็จะไปหาคุณหมอคุณหมอที่นักบัลเล่ต์หาส่วนใหญ่ก็ จะเป็นหมอ chiropractic คือเป็นหมอที่เกี่ยวกับทางด้านเนี่ยกล้ามเนื้อกระดูกนู่นนี่นั่นแล้วก็เขาจะเฉพาะเป็นแบบทางบัลเล่ต์มาเลยถ้าสมมุติเราไปหาคุณหมอธรรมดาเขาก็อาจจะบอกว่าโอ๊ยบาดเจ็บกล้ามเนื้อตรงนี้ตรงนี้เขาก็จะให้ยามาพ่นหรือให้ยามานวดแต่ถ้าเป็นหมอพวกเอ่อที่เขารู้ว่าบาดเจ็บจากการเต้นเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาจะให้ exercise ว่าแบบโอเคเจ็บข้อสะโพกใช่ไหมเดี๋ยวไปทำท่านี้นะสิบทีแล้วก็ทำท่านี้สิบทีทำอย่างนี้ติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์เหมือนมันก็จะร่างกายเรามันจะ recover ไปเอง
ใช้ยาร่วมด้วยไหมครับ
อัตโนมัติ ไม่ใช้เลย
ก็คือเราเป็นเราเป็นนักเต้นเนี่ยเราจะรู้ว่าอาการบาดเจ็บแบบไหนที่เราสามารถหายได้เอง
ใช่แบบไหนที่หายได้เองแบบไหนที่มันผิดปกติ
อืม
เพราะว่าอย่างเวลาเต้นแล้วปวดปวดเนี่ยเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเจ็บมันจะเจ็บเสียวๆอ่ะเจ็บเหมือนเวลาเดินแล้วแป๊บขึ้นมาอันนี้คือผิดปกติ
เวลาพี่ฟางเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เอ่อพี่ฟางยังสอนต่อไหมครับ หรือ
สอนได้แต่ว่าเราก็จะบอกตัวเองว่าให้เต้นน้อยลงน้อยลง ใช่เราก็ต้อง
อืม
save ตัวเองด้วยหรือว่าถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเจ็บมากจริงๆเราก็อาจจะไม่เต้นให้เด็กดูเต็มก็อาจจะหาคนที่เขา เอ่อเด็กคนที่เขาดีที่สุดในห้องมาทำให้เพื่อนดูเราก็จะใช้วิธีนี้แทนเพราะว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยในระดับนึง
พี่ฟางตรวจสุขภาพประจำปีบ้างไหมครับ
ไม่เคยตรวจเลย
ไม่เคย
ใช่แต่คิดว่าต้องไปแหละเพราะว่าอายุสักยี่สิบห้าขึ้นไปก็ควรจะต้องไปแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่เคยเลย
อืม พี่ฟางกลัวว่าเมื่อเต้นไปเรื่อยเนี่ย ร่างกายเราจะเสื่อมอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมกลัวซึ่งมันเป็นนะแบบคนที่เขาเต้นมาเขาจะรู้เลยว่าเมื่อเมื่อเมื่อวันหนึ่งเต้นบัลเล่ต์มาหนักๆแล้วจนถึงอายุยี่สิบกว่าเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆแล้วหยุดทำทุกอย่างไปได้หยุดเต้นหยุดออกกำลังกายหยุดอะไรเงี้ยคือถ้าหยุดปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าร่างกายเรามันจะค่อยๆถอยลงแล้วมันจะปวดนั่นปวดนี่อิดออดอิดออดอะ เป็นเพราะว่าเหมือนเราเคยฝืนมันมาเยอะๆแล้วอยู่ดีเราหยุดกระทันหัน ร่างกายมันบอกไม่ถูกนะแต่เขาเป็นกันทุกคนเลยสุดท้ายก็เลยต้องกลับมาเต้นบ้างออกกำลังกายบ้างออกกำลังกายอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ย
ในมุมมองของพี่ฟางครับ ระหว่างการป้องกันกับการรักษาครับพี่ฟางชอบแบบไหนมากกว่า
ชอบป้องกัน
ป้องกันนะครับ
ใช่เพราะเราไม่ชอบหาหมอเรารู้สึกว่า ร่างกายของเราถ้าเราป้องกันได้มันก็ดีกว่าที่เราจะแบบเป็นปุ๊บแล้วเราค่อยไปรักษาเพราะว่าการรักษาเนี่ยหายไม่หายเราไม่รู้ใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราป้องกันได้มันก็ยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว
วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราก็ขอบคุณมากครับที่ได้ให้ความรู้แล้วก็ได้สอนท่าเต้นพื้นฐานของบัลเล่ต์ให้พวกเรานะครับพวกเราก็ขอจบการแสดงด้วยท่าจบของบัลเล่ต์นะครับ
ได้ค่ะ
ยก เอ้ยเรื่องของเรา ยกหลังยกคอ
จับเบาดีนะ
จับมาไว้ดีๆนะ
แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง ขึ้นอ่ะหยิบขาตัวเองมา มา
ฉันเอาไว้ทั้งใจด้วยเพียงรอยยิ้มของเธอ